ความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่พรรคพลังประชารัฐเท่านั้นค่ะ แต่โดยสภาพความเป็นจริงแล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าแนวรบที่ฟากฝั่งพรรคประชาธิปัตย์มีความเข้มข้นแล้วก็รุนแรงไม่แพ้กันค่ะการตั้งคณะรัฐมนตรีรอบนี้ค่ะโดยหลักๆแล้วนะคะก็ยังคงจับกลุ่มกันในปีกขั้วอำนาจเดิมค่ะนั่นก็คือ 11 พรรคร่วมรัฐบาล 314 เสียงค่ะแต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือปัญหาความขัดแย้งภายในพรรคพลังประชารัฐค่ะซึ่งมีอยู่ 40 เสียงแต่ว่าถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนั่นก็คือกลุ่มของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐค่ะและนี่เองนะคะก็ทำให้เกิดสูตรการจัดตั้งรัฐบาลใหม่แทรกเข้ามาค่ะว่ากันว่านะคะมีโอกาสและมีความเป็นไปได้สูงที่พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลจะดึง 25 เสียงของพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะภายในพรรคประชาธิปัตย์เองนะคะก็พบว่ามีปัญหาความขัดแย้งค่ะเนื่องจาก 25 เสียงของพรรคประชาธิปัตย์ก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มค่ะกลุ่มหนึ่งนะคะก็สังกัดคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะกลุ่มนี้จะมีด้วยกัน 21 เสียงค่ะกลุ่มนี้ประกาศชัดเจนนะคะว่าพร้อมที่จะเข้าร่วมรัฐบาลถ้าเมื่อไหร่มีเทียบเชิญมาค่ะขณะที่กลุ่มอีก 4 เสียงนะคะซึ่งเป็นกลุ่มของคุณชวนหลีกภัยเป็นกลุ่มของอดีตหัวหน้าพรรคค่ะก็มีจุดยืนเช่นกันค่ะว่าไม่ต้องการไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะคุณชวนหลีกภัยค่ะเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อหลายต่อหลายครั้งค่ะประกาศจุดยืนชัดเจนค่ะไม่ต้องการไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยไม่ต้องการทรยศประชาชนค่ะเช่นเดียวกับสมาชิกพรรคแล้วก็บรรดากองเชียร์ของพรรคประชาธิปัตย์นะคะที่ต่างแสดงความเห็นคัดค้านค่ะแนวทางของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะเพราะว่ากลัวว่าพรรคประชาธิปัตย์จะสูญพันธุ์ในการเลือกตั้งรอบหน้าต้องไม่ลืมนะคะว่าที่ผ่านมาค่ะตลอดหลายสิบปีพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาธิปัตย์ต่างยืนกันคนละขั้วมาโดยตลอดค่ะ แต่สำหรับคุณเดชอิศขาวทองสสสงขลาในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งอยู่ในกลุ่มของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะเขาอาจจะมองแตกต่างออกไปจากกลุ่มของคุณชวนค่ะและคุณเดชอิศคนนี้นี่เองนะคะก็เป็นคนเดียวกันค่ะกับที่เคยมีข่าวว่าเคยไปหารือเคยไปดีลกับคุณทักษิณชินวัตรหลังการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 มาแล้วค่ะและคุณเดชอิศก็เคยเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทยของคุณทักษิณชินวัตรในอดีตค่ะวันนี้นะคะคุณเดชอิศให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะโดยคุณเดชอิศบอกว่าเขาไม่กลัวเรื่องการสูญพันธุ์ค่ะเพราะหากได้เข้าร่วมรัฐบาลจริงก็พร้อมที่จะไปสร้างผลงานให้โดดเด่นและวันนี้นะคะทุกคนค่ะก็ต้องมองถึงประโยชน์ของประเทศชาติแล้วก็ประชาชนพวกเราต้องมาร่วมกันรีเซ็ตประเทศไทยค่ะและก็ย้ำว่านะคะที่ผ่านมาค่ะพรรคประชาธิปัตย์หากจะต้องคุยกับพรรคเพื่อไทยก็จะเป็นอำนาจของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะไม่จำเป็นต้องดีลผ่านใครโดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า โอกาสที่พรรคประชาธิปัตย์จะได้เข้าร่วมรัฐบาลรอบนี้หรือไม่ค่ะ ดูเหมือนเป็นความท้าทายนะคะสำหรับผู้บริหารชุดที่มีคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นแม่ทัพค่ะ ในท่ามกลางเสียงคัดค้าน ในท่ามกลางความขัดแย้ง และในท่ามกลางเสียงเตือนค่ะ ว่าแม้พรรคประชาธิปัตย์จะได้เข้าร่วมรัฐบาล โดยอาจจะได้1เก้าอี้ว่าการและ1เก้าอี้รัฐมนตรีช่วยก็ตามค่ะ แต่สิ่งที่รอพรรคประชาธิปัตย์อยู่เบื้องหน้า นั่นก็คือความพ่ายแพ้ในสนามเลือกตั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ จนอาจทำให้ในการเลือกตั้งรอบหน้าพรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรคต่ำ10ไปในที่สุดค่ะ